สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้ขู่ทุกคนนะครับผมพอกับจ่ากวางชาแนลครับพี่น้องครับมามาพี่น้องมามื้อนี้เอา อันยำกุ้งนะครับใส่กันกับอันนี่ข้าวโพดพี่น้อง ส่วนผมอยู่ใส่ ยำกุ้งสดพี่น้องใส่กันกับข้าวโพดนี่โอ้สีสันคักตะนายพี่น้องแดงจึ้งคืนคือเก่าครับพี่น้อง เอามาอันนี้เป็น ผักกาดหอมเนาะผักสลัดแล้วก็บะเขือแตงแล้วก็อันนี้เป็นยอดบะลิมฟ้าเนี่ยจักนิดนึงข้างบ้านครับพี่น้องข้างบ้านเพิ่งติดตัดหญ้าแล้วเนาะรถกระที่ผ่านไปผ่านมาข้างหลังนี่เนาะพี่น้องเนาะมามาพี่น้องมา จวดกุ้งกับจ่ากวางโหนี่พี่น้อง อืม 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 ข้างบ้านพักนี่ที่มีรถแล่นนะครับพี่น้องมันก็จะย่างผ่านไปผ่านมาอยู่นี่แหละครับพี่น้อง <laughs> สิลำบากเพิ่นแน่สิผมว่าทายยากได้จักหนึ่งหนึ่งข้างข้างบ้านเนาะ นัวครับพี่น้องครับ <laughs> อืม คือสมาพอดีเลยเนาะพี่น้องซื้อนี่ <laughs> ต้น ต้นใบ ใบยังครับใบใบชะมวงบ่ครับ ที่มันสมๆไหมครับใบชะมวงบ่เขาเรียกใบชะมวง อ๋อใบชะมวงครับพี่น้อง <laughs> โอ้พี่ ใบชะมวง อืม เป็นทรงคือสิพอดีนะบัน ได้เหลี่ยมได้มุมครับพี่น้อง เอา มามอบให้ผู้มักสายย้ำเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อืม อืม จวดคักพี่น้อง จวดคักขนาด <laughs> อืม แดดกำลังพอดีเลยพี่น้องเนี่ย ตอนนี้เป็นช่วงเที่ยงครับ เนี่ย ช่วงเที่ยงครับกำลังไทยตอนนี้ แสงพอดีเลยครับพี่น้อง นั่น โอ้ต้องจัดโซนนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> มีมุมเดียวครับข้างบ้านมีมุมนี่มุมเดียวเท่านั้นพี่น้องเอ้ย <laughs> ทุกเที่ยกะ เอาถาดถือเฮือนกองพันอยู่พี่น้อง <laughs> หาหม่องทายบ่ได้ครับ <laughs> อืม เมนูนี่ เป็นแม่บ้านประเทศไทยนะครับ เมนูยำ ยำซีฟู้ดนะครับแม่บ้านประเทศไทยผมนะครับพี่น้อง <laughs> นั่น ต้องขีดจวดขนาดครับ อืม ยังไงตึงๆเลยพี่น้อง อืม อืม เผ็ดแน่ หวานแน่ แล้วก็ นุ่มๆกรุบๆเนื้อของกุ้งครับพี่น้อง กรุบๆเนี่ย ข้าวโพดต้มเข้าไปหวาน แล้วก็บวกนี่ บักนาว บักนาวตอน <laughs> โอ้ ความเผ็ดบ่เคยลดละครับพี่น้องเอ้ย ความเผ็ดเนี่ย <laughs> ใหญ่อยู่ <laughs> เอาพี่น้องครับ หาบอกพริกบ่ไหวบอกพริกหลายบทเนาะเดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องกินน้ำด้วยครับ แล้วเรียบร้อยครับพี่น้องครับเป็น ยำกุ้งสดเนาะพี่น้องเนาะยำกุ้งสดใส่บักทั่วเนี่ย ใส่ข้าวโพดเนี่ยโอ้สีสันแครอทน้ำเอาผักกาดนี่ ผักสลัดผักกาดหอมแล้วก็หมากเลี่ยนฟ้าดิบ แล้วก็นี่บักเขือเนี่ยแตง เนาะเอาบรรยากาศข้างบ้านนะครับเป็นโซนมีโซนเดียวนะครับข้างบ้านประมาณนี้แหละครับลองมานั่งเบิ่งเนาะพี่น้องมื้อนี้ โอ้ทรงสิจะแจ้งหูแจ้งตาสงสัยสิเฮ็ดโซนนี่แหละไว้โดยเฉพาะแต่ว่าทางหลังนี่เป็นถนนนี่พี่น้อง เป็นถนน ถนนรถสิแล่นผ่านนี่เนาะช่วงในเลี้ยงคือสิทายบ่ได้เพราะว่า เสียงสิดังแน่เนาะคนก็แล่นผ่านหลายนะครับเป็นซอยสุดท้ายเนาะกะสิเดี๋ยวสิจัดพื้นที่นี่แหละครับช่วงนี้เที่ยงกะสิมาตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะจังสิแจ้งแน่เนาะตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องครับที่ติดตามรับชมช่องจ่ากวางชาแนลมาโดยตลอดครับพี่น้องครับบอกคือเก่าครับพี่น้องมักกะไลถูกอกถูกใจกะกดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยพี่น้องจังชัวพลาดทุกๆคลิปของจ่ากวางครับคลิปนี้พอไว้สำนี้แหละพี่น้องครับเพจตนายพี่น้องครับขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องครับสวัสดีครับ